สวัสดีค่ะ เราอยู่กันที่บทที่สองนะคะ เรื่องงบการเงินค่ะ หัวข้อองค์ประกอบของงบการเงินนะคะ อยู่กับอาจารย์นภพรลิขิตวงศ์ขจรค่ะ นะคะ เราเรียนรู้มาละว่างบการเงินเนาะ งบการเงินที่สมบูรณ์ประกอบงบการเงิน อ่า คลิปก่อนนะคะ เราพูดถึงว่างบการเงินฉบับสมบูรณ์จะประกอบด้วยงบแสดงฐานะการเงิน งบกำไรขาดทุน งบแสดงการเปลี่ยนแปลงในส่วนของเจ้าของ งบกระแสเงินสด แล้วก็หมายเหตุประกอบงบการเงินนะคะ ในวันนี้นะคะ เราก็จะมาพูดถึงองค์ประกอบของงบการเงินนะคะ รายการที่เป็นองค์ประกอบของงบการเงิน ในส่วนขององค์ประกอบของงบการเงินจะประกอบด้วย ห้า ส่วนนะคะ ส่วนแรกก็คือสินทรัพย์นะ ไอ้กลุ่มแรกก็คือสินทรัพย์ หนี้สิน กลุ่มที่สองนะคะ กลุ่มที่สาม ส่วนของเจ้าของ กลุ่มที่สี่ รายได้ กลุ่มที่ห้า ค่าใช้จ่ายนะคะ มีห้ากลุ่ม นะคะ อ่ะ เวลาเรา เราพูดถึงบัญชีเนาะ เราก็จะบอกว่ารายการบัญชีประกอบด้วยองค์ประกอบของงบการเงินเนี่ย แบ่งออกเป็นห้าหมวด นะ ห้าหมวดบัญชีนะคะ สินทรัพย์เราก็จะเรียกว่าเป็นหมวดหนึ่ง สินทรัพย์ หมวดสอง หนี้สินนะคะ หมวดสาม ส่วนของเจ้าของ หมวดสี่ รายได้ แล้วก็หมวดห้า ค่าใช้จ่ายค่ะ อ่า มีห้าหมวดนะคะ เรามาดูหมวดที่หนึ่งกันก่อนนะคะ หมวดที่หนึ่งนะคะ เราพูดอย่างคร่าวๆไปแล้วที่หัวข้อ เอ่อ งบการเงินใช่ไหมคะ หัวข้อนี้เราก็มาดูรายละเอียดนะคะ ในส่วนของสินทรัพย์นะ สินทรัพย์หรือว่า asset นะคะ สินทรัพย์เนี่ยเป็นอะไรนะคะ เป็นทรัพยากรนะคะ ทรัพยากรคืออะไรนะ ทรัพยากรคือทรัพยากรที่อยู่ในความควบคุมของกิจการนะคะ เงื่อนไขที่หนึ่ง เงื่อนไขที่สอง ทรัพยากรดังกล่าวเป็นผลมาจากเหตุการณ์ในอดีต นะ คุณซื้อมาคุณสร้างมา มันมายังไงนะคะ ข้อที่สามนะคะ คาดว่าจะได้รับประโยชน์เชิงเศรษฐกิจจากทรัพยากรนั้นในอนาคต นะคะ ถ้าสมมุติว่าครบบริบูรณ์สามข้อเราจัดเป็น สินทรัพย์ หนี้สินนะคะ หนี้สินคืออะไรนะคะ หนี้สินคือภาระผูกพันในปัจจุบันของกิจการ มีแล้วเกิดแล้วเป็นภาระผูกพันใน ใน ในปัจจุบันของกิจการนะคะ เป็นหน้าที่ความรับผิดชอบที่เราจะต้องทำอะไร ตามสัญญาที่เราเคยให้ไว้กับเขา เช่น ค่าใช้จ่ายค้างจ่ายต่างๆ ไหมคะ หรือว่า หนี้สินต่างๆนะคะ มียืมเงินเขามาเราก็ต้องจ่ายเงินนะคะ ภาระผูกพันในปัจจุบันนะคะ ภาระผูกพันนั้นเป็นผลมาจากเหตุการณ์ในอดีต แล้วไงต่อ แล้วก็ภาระผูกพันนั้นถ้าเราจ่ายนะ จะส่งผลให้กิจการสูญเสียทรัพยากร ที่มีประโยชน์เชิงเศรษฐกิจในอนาคต หนี้สินคือภาระผูกพันในปัจจุบัน เป็นผลมาจากเหตุการณ์ในอดีต แล้วก็ก่อให้เราเสียทรัพยากร ที่มีประโยชน์เชิงเศรษฐกิจในอนาคตนะคะ นั่นคือหนี้สินของเราค่ะ ตัวต่อมาค่ะ ส่วนของเจ้าของนะ หมวดที่สาม อาจารย์เรียกเป็นหมวดนะ หมวดหนึ่งสินทรัพย์ เป็นทรัพยากรที่เรามีและมีประโยชน์นะ หมวดที่สองหนี้สิน เป็นภาระผูกพันในปัจจุบันที่เราต้องเสียประโยชน์ในอนาคตนะคะ ส่วนที่สาม ส่วนของเจ้าของเนี่ยนะคะ ถ้านึกถึง บทแรกที่เราเรียนนะเรื่องประเภทของธุรกิจจำได้ไหมคะ ธุรกิจแบ่งออกเป็น ตอนนั้นเราพูดถึงว่ามีประเภทกิจการเจ้าของคนเดียวไหมคะ ห้างหุ้นส่วน บริษัท อ่ะก็มีหลักๆอยู่สามตัว ในส่วนของเจ้าของนะคะก็จะมีรูปแบบการนำเสนอแบ่งออกเป็นสามรูปแบบนะคะ ถ้าเป็นกิจการเจ้าของคนเดียวนะคะ ส่วนของเจ้าของนะคะก็จะเป็นการลงทุนนะคะดูตัวอย่างนะส่วนของเจ้าของของกิจการเจ้าของคนเดียว มาจากการลงทุน นะคะ ทุนคุณพารวยหนึ่งล้าน แปลว่าคุณพารวยเนี่ยเอาเงินมาลงทุนทำธุรกิจนี้หนึ่งล้าน หนึ่งล้านบาทเขาลงทุนมาหนึ่งล้านบาทนะคะ แล้วเกิดอะไรขึ้นนะคะ บวกในวงเล็บหักนะคะ ถ้ามีกำไรสุทธิเอามาบวก ถ้าอยู่ในวงเล็บแปลว่า ขาดทุนสุทธิเอามาหักนะคะ ทางบัญชีถ้ามีตัวเลขแล้วมีวงเล็บเนี่ยแปลว่าเราเอามาลบนะคะอ่ะดูตัวอย่างนะคะ บวกกำไร สองแสนสี่หมื่น เห็นไหมคะ หักถอนใช้ส่วนตัว สองแสน เห็นไหมคะ ตัว สองแสน มีวงเล็บครอบเห็นไหมก็หนึ่งล้านบวก สองแสนสี่หมื่น ลบ สองแสน ก็เป็น หนึ่งล้านสี่หมื่น นั่นคือส่วนของเจ้าของในงวดนี้ นะคะ อีกทีนะ ถ้าเป็นกิจการเจ้าของคนเดียวไหมคะ ตามภาพเราก็จะเห็นว่ามีทุนเขาลงทุนมาหนึ่งล้านนะคะ งวดนี้เกิดกำไร สองแสนสี่หมื่น แล้วเขาถอนใช้ส่วนตัวก็คือเบิกเงินของกิจการหรือเบิกอะไรของกิจการออกไปใช้ส่วนตัว สองแสน เพราะฉะนั้นเบ็ดเสร็จส่วนของเจ้าของในงวดนี้ก็เลยเหลืออยู่ที่ หนึ่งล้านสี่หมื่น รวมส่วนของเจ้าของนะคะ ก็จะเป็น หนึ่งล้านสี่หมื่น ค่ะ มาจากไหน มาจากทุนตอนต้นงวด หนึ่งล้านนะคะ บวกกำไรในงวดนี้ สองแสนสี่หมื่น แล้วก็หักถอนใช้ส่วนตัวไป สองแสน นะคะ ก็จะเหลือเป็นส่วนของเจ้าของในงวดปัจจุบันนะคะ หรือว่าปลายงวด หนึ่งล้านสี่หมื่น ค่ะ ในรูปที่สองนะคะ ถ้าเป็นห้างหุ้นส่วนล่ะ ถ้าเป็นห้างหุ้นส่วนแปลว่าเจ้าของมีมากกว่าหนึ่งคนนะคะ อาจารย์ยกตัวอย่างเป็นห้างหุ้นส่วนสองคนนะ ทุนคุณพาน อ่ะ คุณพาน คุณพานลงมาหนึ่งล้านนะคะ อีกคนชื่อคุณแพรนะคะ คุณพานกับคุณแพรนะ คุณแพรลงมาอีกหนึ่งล้านนะคะ ห้างหุ้นส่วนเป็นลักษณะของการรวมรวมทุนกันระหว่างสองคนขึ้นไป ทันไหมคะ ถ้าเป็นกิจการเจ้าของคนเดียวตามสไลด์เมื่อก่อนหน้านะคะ ก็คือคุณพารวยคนเดียวเป็นเจ้าของกิจการนะคะ แต่กิจการต่อมาห้างหุ้นส่วนก็คือมีคุณพานกับคุณแพรมารวมกัน คุณพานลงล้านหนึ่ง คุณแพรลงล้านหนึ่ง นะคะ ทั้งสองคนลงคนละล้าน แล้วไงคะ เกิดกำไร นะคะ เกิดกำไรเกิดขึ้น เกิดกำไรเกิดขึ้นเท่าไหร่คะ กำไรเกิดขึ้นห้าแสน กำไรเกิดขึ้นห้าแสน อ่ะ ห้าแสนเป็นของใครล่ะ อ่ะ เขาตกลงกันไว้ แบ่งกันคนละครึ่งอ่ะ คุณพาน คุณแพรเอาเงินมาลงรวมกัน แล้วก็บอกว่า โอเค ถ้ากำไรเราหารสอง เราแบ่งครึ่ง เพราะฉะนั้นพอกำไรมา ห้าแสน คุณพานก็เลยเอาไป สองแสนห้า เห็นไหมคะ ก็จะเป็นส่วนแบ่งกำไรของคุณพาน สองแสนห้า แล้วก็ส่วนแบ่งกำไรของคุณแพร สองแสนห้า นะคะ แปลว่าอะไร สรุปก็คือคุณพานมีเงินทุน นะส่วนของเจ้าของส่วนของผู้เป็นหุ้นส่วนของคุณพานรวมทั้งสิ้นเป็น หนึ่งล้านสองแสนห้าหมื่น คุณแพรมีส่วนของเป็นส่วนของคุณแพรนะคะ หนึ่งล้านสองแสนห้าหมื่น รวมกันสองคนก็เป็น สองล้านห้าแสน นะคะอันนี้ก็คือส่วนของผู้เป็นหุ้นส่วนค่ะประเภทที่สามค่ะบริษัทจำกัดนะฮะบริษัทจำกัดอะไม่มีลักษณะเป็นส่วนของทุนของคุณ A คุณ B คุณ C ไม่มีนะคะทุกคนเป็นผู้ถือหุ้น นะผู้คนเป็นผู้ถือหุ้นหุ้นที่ทุกคนถือเราเรียกว่าเป็นหุ้นสามัญนะคะหุ้นสามัญหรือว่าทุนเรือนหุ้นสามารถเปลี่ยนมือได้นะคะสมมติว่าคุณถือหุ้นบริษัทนี้แล้วคุณเกิดไม่ชอบใจหรืออยากเปลี่ยนมือหรือต้องการใช้เงินคุณก็เอาหุ้นเนี่ยไปขายให้บุคคลอื่นต่อได้นะคะเปลี่ยนมือได้เพราะฉะนั้นในส่วนของบัญชีก็เลยลงเป็นผู้ถือหุ้นหรือทุนเรือนหุ้นทุนเรือนหุ้นก็คือหนึ่งล้านนะคะอาจจะแบ่งเป็นหุ้นนะคะสมมุติว่าเป็นหุ้นละสิบบาทก็แปลว่าอะไรแปลว่ามีหุ้นทั้งหมด หนึ่งแสน หุ้นอ่า หนึ่งแสน หุ้นหุ้นละสิบบาท นะพอพอระดมหุ้นก็เลยได้มาหนึ่งล้านเห็นไหมคะทุนเรือนหุ้นก็จะมีราคาหุ้นราคาหุ้นสิบบาท สิบบาทสำหรับผู้ถือหุ้นหุ้นละสิบบาท หนึ่งแสน หุ้น หนึ่งแสน หุ้นคูณสิบก็เป็นหนึ่งล้านบาท ส่วนเกินมูลค่าหุ้นนะคะส่วนเกินมูลค่าหุ้นคืออะไรก็คือหุ้นสามัญเมื่อกี้แหละที่เราบอกว่าเราตั้งไว้สิบบาท นะคะเราตั้งไว้สิบบาท หนึ่งแสน หุ้นปรากฏว่าทุกคนอยากได้ทุกคนอยากได้ก็เลยตามกฎ demand supply ถูกไหมคะถ้าของที่มีคนอยากได้เยอะๆของเรามีแค่นี้แหละเรามีแค่ หนึ่งแสน หุ้นแต่คนอยากได้เยอะมากทุกคนก็เลยขึ้นราคาให้ ขึ้นเท่าไหร่ล่ะอ่ะสมมุติจากโจทย์เห็นจากภาพตรงนี้เห็นไหมคะส่วนเกินมูลค่าหุ้นคือได้มา หนึ่งแสน บาทแปลว่าเขายอมซื้อที่หุ้นละสิบเอ็ดบาท นะคะผู้ลงทุนยอมจ่ายสิบเอ็ดบาทเพื่อเอาหุ้นราคาสิบบาทไปถือไว้ในมือ นะคะเพราะฉะนั้นส่วนต่างหนึ่งบาทนั้นเรียกว่าส่วนเกินมูลค่าหุ้นสามัญ ไหมคะเกินหุ้นละหนึ่งบาท หนึ่งแสน หุ้นก็เลยเป็น หนึ่งแสน บาททันไหมคะอีกทีนะคะหุ้นราคาพาสิบบาทมีอยู่สิบหุ้น นะคะแต่ผู้ถือหุ้นยอมจ่าย หุ้นละสิบเอ็ดบาทเพราะฉะนั้นทุนเรือนหุ้นก็เลยเป็นหนึ่งล้าน หนึ่งแสนคูณสิบเป็นหนึ่งล้านส่วนเกินมูลค่าหุ้นก็เลยเป็น หนึ่งแสนคูณหนึ่งบาทก็เลยเป็น หนึ่งแสน บาท นะคะในส่วนของทุนเรือนหุ้นและก็ส่วนเกินก็จะอยู่ลักษณะนี้ไปเรื่อยๆจนกว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงนะคะจนกว่าจะมีการขายหุ้นหรือว่าซื้อหุ้นคืนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ตัวต่อมาค่ะกำไรสะสมนะคะกำไรสะสมเช่นเดิมถ้าเป็นกำไรไปบวกถ้าเป็นขาดทุนเอาไปหัก นะคะกำไรสะสมแปลว่าอะไรแปลว่ากำไรในงวดปัจจุบันและกำไรบวกเข้าไปกับกำไรในงวดอดีตที่สะสมไว้ในกิจการ ไหมคะรวมเป็น สามแสน เราไม่รู้ว่างวดนี้เท่าไหร่แต่รวมละเป็น สามแสน นะคะเพราะฉะนั้นส่วนของผู้ถือหุ้นของบริษัทนี้ก็เลยเป็น หนึ่งล้านสี่แสน หนึ่งล้านสี่แสนแปลว่าอะไรอ๋อก็แปลว่าเราลงทุนไว้เท่าไหร่นะ นะคะเราลงไว้ตามราคาทุนคือสิบบาท ถูกไหมคะสิบบาทแต่ตอนนี้แต่ตอนนี้มันมีที่หนึ่งล้านสี่แสน หารหารหนึ่งแสนก็จะตกเป็นหุ้นละสิบสี่บาท ทันไหมคะเรามีหนึ่งแสนหุ้นเนาะหารเอาหนึ่งแสนหุ้นมาหารเพราะฉะนั้นจะตกรวมส่วนของผู้ถือหุ้นเนี่ย สิบสี่บาท แปลว่าอะไรแปลว่าเราลงทุนไปตามราคาทุนคือสิบแต่เราจ่ายส่วนต่างไปอีกหนึ่งเราลงทุนไปสิบเอ็ด ถูกไหมคะในฐานะของผู้ถือหุ้นนะผู้ถือหุ้นลงไปสิบเอ็ดแต่ตอนนี้ได้มาเป็นสิบสี่แปลว่าเรามีกำไรจากการถือหุ้นเนี่ยบวกมาสาม นะคะอันนี้เป็นตัวอย่างนะคะบริษัทจำกัดนะคะ ในรายละเอียดของไอเทมส่วนของเจ้าของเนาะคุณก็จะได้เรียนที่บัญชีขั้นกลางนะคะทั้งสามรูปแบบเลยนะคะอ่ากลุ่มที่สี่ค่ะหมวดที่สี่รายได้นะหมวดที่สี่รายได้นะคะรายได้หมายถึงอะไรนะรายได้หมายถึงว่าการเพิ่มขึ้นของประโยชน์เชิงเศรษฐกิจในรอบระยะเวลาบัญชีอาจมาในรูปของกระแสเข้าหรือการเพิ่มค่าของสินทรัพย์ หรืออาจจะเกิดจากการลดลงของหนี้สิน นะการลดลงของหนี้สินอันส่งผลให้ส่วนของเจ้าของเพิ่มขึ้น นะคะทำให้ส่วนของเจ้าของเพิ่มขึ้น นะคะทั้งนี้ไม่รวมอะไรนะคะไม่รวมเงินทุนที่ได้รับจากผู้มีส่วนของเจ้าของ นะคะไม่ไม่รวมการเพิ่มทุนนั่นเองนะคะ สรุปก็คือรายได้ก็คือกระแสเข้า กระแสเข้าที่ทำให้ส่วนของเจ้าของเพิ่มขึ้น เช่นรายได้ค้าขายนะคะขายสินค้าขายบริการนะคะ หรือรายได้จากดอกเบี้ยรับเอาเงินไปฝากธนาคารได้มาเป็นดอกเบี้ยรับหรือว่า เอาเงินไปให้คนอื่นยืมก็เป็นดอกเบี้ยรับนะเงินปันผลรับค่าเช่ารับรายได้จากการให้ใช้สิทธิ์รายได้จากการให้บริการอื่นรายได้ค่าธรรมเนียมเนี่ยนะคะอันนี้เป็นรายได้เป็นกระแสเข้า เข้าแล้วไม่ต้องคืนนะคะเข้าแล้วเข้าเลยเข้าแล้วทำให้ส่วนของเจ้าของเพิ่มขึ้นนั่นคือรายได้หมวดสี่ค่ะ สไลด์ต่อมาค่ะค่าใช้จ่ายคืออะไรนะคะรายได้เป็นเหมือนวันที่อาจารย์บอกเนาะถ้าสินทรัพย์เป็นสีขาวหนี้สินเป็นสีดำนะคะสินทรัพย์คือทรัพยากรที่มีแล้วก็มีประโยชน์หนี้สินคือภาระผูกพันที่มีและเสียประโยชน์ รายได้คือกระแสเข้าที่ทำให้ส่วนของเจ้าของเพิ่มขึ้น ค่าใช้จ่ายคือกระแสออกที่ทำให้ส่วนของเจ้าของลดลง นะคะทั้งรายได้และค่าใช้จ่ายไม่เกี่ยวกับการเพิ่มทุนหรือถอนทุนนะเป็นเป็นผลงานนะคะเกิดจากการทำมาหาได้เป็นฝีมือของเรา นะคะรายได้คือฝีมือที่ทำให้มีกระแสเข้ามาในกิจการ นะค่าใช้จ่ายคือส่วนที่เราต้องจ่ายออกไปเพื่อให้เกิดรายได้อ่ะมาดูค่าใช้จ่ายคืออะไรนะคะค่าใช้จ่ายคือการลดลงของประโยชน์เชิงเศรษฐกิจในรอบระยะเวลาบัญชีรายได้เพิ่มขึ้นค่าใช้จ่ายลดลงนะคะค่าใช้จ่ายลดลงอาจจะอยู่ในรูปของกระแสออกของสินทรัพย์ กระแสออกหรือการลดค่าของสินทรัพย์ หรืออาจจะเป็นการเพิ่มขึ้นของหนี้สินนะคะอันส่งผลทำให้ส่วนของเจ้าของลดลงนะคะอย่างเช่นเราจ่ายค่าเช่าจ่ายเป็นเงินสดหรืออาจจะเป็นในลักษณะของเราค้างจ่ายค่าเช่าอยู่แล้วแล้วยังไม่จ่ายอันนี้ก็เป็นลักษณะของการเกิดค่าใช้จ่ายได้เช่นเดียวกันค่าใช้จ่ายอาจจะแบ่งเป็นหลายๆแบบเนาะอาจจะเป็นค่าใช้จ่ายที่แบ่งเป็นต้นทุนขายก็คือต้นทุนของสินค้าที่ขายค่าใช้จ่ายในการขายและบริหารนะคะค่าน้ำค่าไฟค่าเสื่อมราคา ค่านายหน้าเงินเดือนก็จะเป็นค่าใช้จ่ายในรอบระยะเวลาบัญชีอ่ะค่าใช้จ่ายอาจจะแบ่งเป็นกลุ่มใหญ่ๆ อย่างเช่นกลุ่มต้นทุนขายนะคะ กลุ่มค่าใช้จ่ายในการขาย กลุ่มค่าใช้จ่ายในการบริหาร กลุ่มต้นทุนทางการเงิน กลุ่มภาษีเงินได้ สรุปนะคะ ในส่วนขององค์ประกอบของงบการเงินเราแบ่งออกเป็น ห้า หมวดหลักๆ อาจารย์เขาเรียกเป็นหมวดนะคะ ห้า หมวดหลักๆ หมวดหนึ่ง สินทรัพย์นะคะ หมวดสอง หนี้สินนะ หมวดสาม ส่วนของเจ้าของ หมวดสี่ รายได้ หมวดห้า ค่าใช้จ่าย ห้า หมวดนะคะ asset นะ liability equity นะคะ revenue แล้วก็ expense นะคะ มี ห้า หมวดนะคะ คราวนี้ในการที่เราจะนะบันทึกหรือว่าจดบันทึกรายการพวกนี้ลงสมุดบัญชีนะคะ นักบัญชีเรียกว่าการรับรู้รายการนะ การรับรู้รายการขององค์ประกอบของงบการเงินแปลว่าอะไรนะคะ แปลว่าการรวมรายการนั้นเข้าเป็นส่วนหนึ่งของงบการเงิน การรวมแปลว่าเราลงบัญชีเนาะ ลงบัญชีคือเริ่มจด จดว่าเงินสดเนี่ยคือการที่เรารับรู้รายการ คราวนี้เมื่อไหร่ล่ะที่เราจะรับรู้รายการ หรือเมื่อไหร่ล่ะที่เราจะบันทึกบัญชีนะ การรับรู้รายการขององค์ประกอบของงบการเงิน จะรับรู้เมื่อเข้าเงื่อนไขสองข้อ เงื่อนไขข้อที่หนึ่งคือมีความเป็นไปได้ค่อนข้างแน่ที่กิจการจะได้รับหรือสูญเสียประโยชน์เชิงเศรษฐกิจในอนาคตจากรายการดังกล่าว มีความเป็นไปได้ค่อนข้างแน่ที่จะเกิดเหตุการณ์นั้นๆ ข้อสองค่ะ เหตุการณ์ดังกล่าวนะหรือรายการดังกล่าวมีราคาทุนหรือมูลค่าที่สามารถวัดได้อย่างน่าเชื่อถือนะคะ อย่างเช่นเราซื้อสินค้าเข้ามาขายเนาะ เหตุการณ์นั้นเสียประโยชน์แน่นอนเพราะว่าเราซื้อซื้อแล้วของมาแล้วไหมคะ เราเสียเงินออกไปได้ของมานะคะ เหตุการณ์ดังกล่าวมีการแลกเปลี่ยน เพราะฉะนั้นมันจะมีราคาทุนเกิดขึ้นมูลค่าที่เกิดขึ้นที่เราซื้อขายแลกเปลี่ยนกันนะคะ อันนั้นคือวัดได้อย่างน่าเชื่อถือ เราจ่ายเงินค่าเช่า มีความเป็นไปได้ค่อนข้างแน่ที่เสียประโยชน์แน่นอนเราจ่ายไปแล้ว รายการดังกล่าววัดได้อย่างน่าเชื่อถือแน่นอนเงินออกไปแล้ว หรือเราได้รับใบแจ้งหนี้ค่าไฟ มีความเป็นไปได้ค่อนข้างแน่ที่เราจะเสียประโยชน์ในอนาคตแน่นอน เพราะว่าเราใช้ไฟเขาแล้วเราถึงได้รับใบแจ้งหนี้นะคะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไร อ่า เราก็เรียกว่าเกิดหนี้สินเกิดขึ้น ถูกไหมคะ หนี้สินเกิดขึ้นก็คือมีค่าไฟฟ้าค้างจ่ายเกิดขึ้นนั่นคือหนี้สิน วัดมูลค่าได้ไหม ได้ตามบิลนะคะ ไม่จ่ายได้ไหม ไม่ได้โดนฟ้อง สิ่งที่เกิดขึ้นคือค่าไฟฟ้าค้างจ่ายเป็นหนี้สินนะ แล้วเกิดอะไรขึ้นอีก สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเราใช้ไฟฟ้าเขา เพราะฉะนั้นมีค่าใช้จ่ายก็คือเกิดค่าไฟฟ้าเป็นค่าใช้จ่ายเกิดขึ้น เพราะฉะนั้นสรุปการที่เราจะบันทึกบัญชีหรือรับรู้รายการในสมุดบัญชีของเรานะ รับรู้รายการในองค์ประกอบของงบการเงินก็คือการลงบัญชีในสมุดบัญชี เมื่อเข้าเงื่อนไขสองข้อ ข้อที่หนึ่งมีความเป็นไปได้ค่อนข้างแน่ นะมีข้อมูลนั้นมีโอกาสจะเกิดแล้วแหละ นะคะ อันที่สองคือวัดมูลค่าได้อย่างน่าเชื่อถือ คือมีมูลค่า เพราะว่าในการลงบัญชีเราต้องลงบัญชีในหน่วยของเงินตรา คราวนี้ถ้าเราจะบอกว่า เอ๊ะ วัดมูลค่าได้อย่างน่าเชื่อถือ เราจะวัดยังไงล่ะมูลค่า การวัดมูลค่าขององค์ประกอบของงบการเงินนะคะ คือการกำหนด จำนวนเงินเพื่อรับรู้ เราจะรับรู้ เราจะรับรู้เป็น เป็นเงินเท่าไหร่ดี ไหมคะ เป็นเงินเท่าไหร่ดี กี่บาทดี หรือเท่าไหร่ เราจะวัดยังไงล่ะ เขาก็เลยบอกว่าการวัดมูลค่านะคะ มีเกณฑ์ในการวัดมูลค่าอยู่ สี่ เกณฑ์ นะคะ เกณฑ์ที่หนึ่งคือราคาทุนเดิมนะ historical cost ราคาทุนเดิม หมายถึงการบันทึก รายการต่างๆนะคะ การบันทึกรายการต่างๆ อย่างเช่น การบันทึกสินทรัพย์ด้วยจำนวนเงินสด หรือรายการเทียบเท่าเงินสดที่จ่าย หรือบันทึกด้วยมูลค่ายุติธรรมของสิ่งของที่นำไปแลก ณ วันที่ได้มาซึ่งสินทรัพย์นั้น ณ วันที่เกิดรายการ นะ วันที่เกิดรายการ เราเรียกว่าราคาทุนเดิม นะคะ รายการนี้เกิดเมื่อปีที่แล้ว เราลงบัญชีตามยอดเมื่อปีที่แล้ว นั่นคือราคาทุนเดิม หรือบันทึกหนี้สินด้วยจำนวนเงินที่ได้รับจากการก่อภาระผูกพัน หรือจำนวนเงิน หรือรายการเทียบเท่าเงินสดที่คาดว่าจะต้องจ่ายเพื่อชำระหนี้สิน ที่เกิดจากการดำเนินงานตามปกติ แต่ณวันที่เกิดรายการหรือบันทึกเหตุการณ์ เราเรียกว่าเป็นราคาทุนเดิมนะคะ มูลค่าณวันที่เกิดรายการเรียกว่าราคาทุนเดิม ซึ่งเป็นที่นิยมมากนะ เพราะอะไร เพราะว่ามันมีเอกสารหลักฐานจับต้องได้ คุณมีใบกำกับภาษีใบเสร็จรับเงินณวันนั้นนะราคาทุนเดิม ตัวต่อมาค่ะ ราคาทุนปัจจุบัน current cost ราคาทุนปัจจุบันก็คือการแสดงสินทรัพย์ นะคะ ด้วยจำนวนเงินสดหรือรายการเทียบเท่าเงินสดที่ต้องจ่ายในขณะนั้นเพื่อให้ได้สินทรัพย์ชนิดเดียวกันหรือสินทรัพย์ที่เทียบเท่ากัน เป็นราคาที่เราประเมินณราคาทุนปัจจุบัน สมมุติว่ามีที่ดินแปลงนี้นะราคาทุนเดิมคือราคาที่ทำการซื้อขายที่ดินแปลงนี้เมื่อในอดีต แต่ราคาทุนปัจจุบันแปลว่า เอ้ย ถ้าสมมุติว่าเราอยากได้สินทรัพย์แบบนี้ที่ดินแบบนี้หน้าตาแบบนี้เราต้องจ่ายเท่าไหร่ ไหมคะ เราเรียกว่าราคาทุนปัจจุบัน อ่า ตัวที่สามนะมูลค่าสุทธิที่คาดว่าจะได้รับหมายถึงอะไรนะคะ การแสดงสินทรัพย์ด้วยจำนวนเงินหรือรายการเทียบเท่าเงินสด ที่ได้มาในขณะนั้นนะคะ หากกิจการขายสินทรัพย์นั้นโดยเป็นไปตามขั้นตอนปกติในการจำหน่ายสินทรัพย์ นะคะอาจารย์จะพูดเฉพาะแง่มุมของสินทรัพย์เนาะ ถ้าเป็นหนี้สินก็เป็นอีกด้านหนึ่ง นะคะ มูลค่าสุทธิที่คาดว่าจะรับแปลว่าอะไรนะคะ แปลว่าเราตีมูลค่าของสินทรัพย์ตัวนี้ที่มีอยู่ แล้วถ้าเราขายออกไป นะคะ หรือถ้าเราขายออกไปเนี่ย หักค่าใช้จ่ายในการขายแล้วเราจะได้สักเท่าไหร่ นะ ค่าใช้จ่ายในการขายล่ะ สมมติว่าเราต้องขนส่งไปถึงตรงนั้น หักค่าใช้จ่ายเรียบร้อยแล้ว เราจะได้จากการขายสินทรัพย์ตัวนี้เท่าไหร่ นะคะ เราเรียกว่าเป็นมูลค่าสุทธิที่จะได้รับ ตัวที่สี่ มูลค่าปัจจุบันนะ มูลค่าปัจจุบันแปลว่าอะไร แปลว่าเราแสดงสินทรัพย์ด้วยกระแสเงินสด กระแสเงินสดที่จะได้รับในอนาคตของสินทรัพย์ตัวนี้ สมมุติว่าเรามีรถบัสหนึ่งคัน เราอยากรู้ว่ามันมีมูลค่าเท่าไหร่ เราใช้มูลค่าปัจจุบัน แปลว่าเราเอารถบัสคันนี้นะคะ คำนวณหากระแสเงินสดที่จะได้รับในอนาคต สมมุติว่าเราเอารถบัสคันนี้ไปให้เช่า เราก็เอาค่าเช่าทั้งหมดตลอดอายุของรถบัสมารวมกัน แต่คราวนี้ถ้าจะรวมเลย เงินที่ได้รับปีนี้กับเงินที่ได้รับในอีกห้าปีข้างหน้ามีราคามูลค่าไม่เท่ากัน นะคะ มันก็เลยมีแนวคิดว่าเราต้องคิด ดึงมูลค่าพวกนั้นในอนาคตกลับมาเป็นมูลค่าปัจจุบัน นะคะ เราเรียกแนวคิดว่าเป็นมูลค่าปัจจุบันหรือว่า present value นะคะ ตีเอากระแสเงินสดในอนาคตดึงกลับมาเป็นมูลค่าปัจจุบันทั้งหมดว่าเป็นเท่าไหร่ นะคะ แล้วก็รวมเป็นมูลค่าของรถบัสคันนั้น นะคะะเพราะฉะนั้นสรุปในแนวคิดของการวัดมูลค่าองค์ประกอบของงบการเงินมีสี่ตัว นะคะ ทุนเดิม ทุนปัจจุบัน มูลค่าสุทธิที่คาดว่าจะได้รับ แล้วก็มูลค่าปัจจุบัน แต่ในส่วนของบัญชีขั้นต้นเนาะนะคะ บัญชีขั้นต้นเราก็จะเน้นราคาทุนเดิมเป็นหลักนะคะ อาจจะมีมูลค่าสุทธิที่จะได้รับบ้าง แต่จะอยู่ในบทปลายๆนะคะ ในส่วนของบัญชีขั้นต้นนะคะ เราก็จะได้เรียนรู้ในส่วนของราคาทุนเดิมกับ มูลค่าสุทธิที่จะได้รับบางส่วนนะคะ ในส่วนของตัวราคาทุนปัจจุบันหรือมูลค่าปัจจุบันก็จะได้เรียนในบัญชีขั้นกลางหรือบัญชีขั้นสูงต่อไป หลังจากที่เรารู้ละว่าองค์ประกอบในงบการเงินประกอบด้วยห้าส่วนนะคะ สินทรัพย์หนี้สินส่วนของเจ้าของรายได้ค่าใช้จ่าย เราจะรับรู้รายการหรือบันทึกบัญชีก็ต่อเมื่อรายการพวกนั้นเราวัดมูลค่าได้ อย่างน่าเชื่อถือนะคะ แล้วก็มีความเป็นไปได้ที่รายการพวกนั้นจะเกิดขึ้น โดยการวัดมูลค่าเนี่ยมีหลายเกณฑ์นะคะ แต่ที่เรานิยมใช้นะคะก็คือราคาทุนเดิม ก็จะเป็นการใช้ราคาที่เกิดขึ้นในขณะที่มีการแลกเปลี่ยนนะคะ ณ วันที่เกิดรายการนะคะ คราวนี้เราก็มาดูต่อว่า เอ๊ะ เรา เรางบการเงินเนี่ย เราจะมีช่วงเวลาในการวัดมูลค่ายังไงบ้างไหมคะ สมมุติว่าที่ดิน ที่ดินเราซื้อเมื่อสิบปีที่แล้ว แล้วที่ดินนั้นยังอยู่กับเราในวันนี้ เพราะฉะนั้นในส่วนของการวัดมูลค่าเราก็เราก็สามารถแสดงหรือนำเสนอสำหรับในงบการเงินได้เป็นสองช่วงเวลาไหมคะ ช่วงเวลาที่มีการวัดมูลค่านะคะ ก็จะมีสองช่วงนะคะ ช่วงแรกก็คือการวัดมูลค่าณวันที่เกิดรายการ ณวันที่เกิดรายการส่วนใหญ่นะคะ การแสดงรายการในงบการเงินณวันที่เกิดรายการ ส่วนใหญ่จะใช้เป็นราคาในวันนั้นก็คือราคาทุนเดิม นะคะ และต่อมาพอสินทรัพย์นั้นอยู่กับเรา มา นานขึ้นนะคะ เราก็จะมีการวัดมูลค่ารายการภายหลัง นะคะ ก็จะมีเป็นสองจุดเวลา การรับรู้รายการภายหลังนะคะ อาจจะมีรายละเอียดที่ที่ค่อนข้างเยอะและซับซ้อนมากขึ้นนะคะ เราก็จะได้ไปเรียนรู้กันในบัญชีขั้นกลางอ่านะคะ คราวนี้เราอาจจะมาลองดูตัวอย่างของงบการเงินนะคะนี่ในหนังสือที่ประกอบเนาะ เราก็อาจจะเห็นว่าตัวอย่างของงบการเงินของสายการบินนกแอร์นะคะ ก็ลองไปเปิดดูนะคะ ก็จะมีสินทรัพย์หนี้สินส่วนของเจ้าของรายได้ค่าใช้จ่ายนะคะ ซึ่งอยู่ในงบแสดงฐานะการเงิน งบกำไรขาดทุนเบ็ดเสร็จ งบแสดงการเปลี่ยนแปลงในส่วนของเจ้าของนะคะ อันนี้ก็จะกลายเป็นส่วนของผู้ถือหุ้น งบกระแสเงินสด แล้วก็หมายเหตุประกอบงบการเงินบางส่วนอ่าสำหรับคลิปนี้นะคะสำหรับบทที่สองเราพูดถึงงบการเงินทั้งหมดละนะคะ ในส่วนของบทต่อไปบทที่สามก็จะพูดถึงเรื่องการลงบัญชี นะคะ ดูบทที่หนึ่ง บทที่สองให้เข้าใจ แล้วเราก็ไปลงกันลงบัญชีกันที่บทที่สามเลยค่ะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ